เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม PUBG Mobile Metro Royale นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับน้องกูจบแล้วนะครับ ก็ไปกันได้เลย ลุยกันครับ อันนี้ผมเอา 2 ปืนมานะ M762 ซึ่งปืนนี้ผมชอบมาก มันเป็นส่วนผสมระหว่าง AK ทำให้ปืนนี้สามารถติดตั้งลูกระเบิดได้นะครับ เครื่องยิงลูกระเบิด มาจัดการบอทให้หมด มีบอทไหมมีบอทไหม มาถึง เราก็ค่อยคานครับ จัดการบอทให้หมดก่อน อยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย นี่นะยิงกราดครับตายครับ เรียบร้อย โอเคครับ โอเคเข้าเลย มาดูซิว่าได้ทองไหม เอ้ยยะชิ้นส่วนเทคโนโลยีครับ เอาใส่ช่องเซฟเลยครับ ช่องกล่องล็อกรหัส เปิดอีกอันนึงเลย โอเค หมดแล้ว ไป เปิดกล่องนี้ครับ ดูซิว่าเราได้อะไร โอ้ยยะเหมือนกันอีกแล้วอ่ะ กล่องขาวทิ้งไปก่อน เท่ากับว่ากล่องรหัสเราได้ 44,000 ครับ ไม่เบาไม่เบา เฮ้ย โอ้โหร่วง ไปเปิดกล่องก่อน นี่ลั่นจนหมดแม็กเลย ไปครับ เปิดกล่องนี้ก่อน เฮ้ยจ้ะ เขาลงใต้ดินไปกันแล้วอะ
I got supplies.
โอ้ ขอบคุณครับ กระสุน อุ้ย กระสุนม่วงด้วย รับรองว่าเจ็บจี๊ด
Stay alert.
มาครับ ใครมีเกมออนไลน์ใหม่ๆ มือถือก็แนะนำมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ตอนนี้ก็เล่น Home Sweet Home Survive นะครับ แต่อาจจะต้องลองเล่นหัดเล่นเป็นผีบ้าง ไล่ฆ่าผู้รอดชีวิตนะครับ โอเคเราวิ่งไปไหนเอ่ย อ๋อไปคฤหาสน์ครับ ไป รอบข้างไม่มีใครใช่ไหม ถือ AK รอเลย มาถ้ายิงไม่ตายก็จะซ้ำด้วยลูกระเบิดครับ มีเสียงปืนดัง
Excellent work. Marked a location.
โอเค
Enemies ahead.
น่าจะมีคนอยู่บนยอดเขาครับ
Head toward this point.
เราเปลี่ยนมุมมองก่อนจะได้เห็น พอบวกแล้วค่อยเปลี่ยนเป็น first person
Someone has been here.
แสดงว่าเคยมีคนมาผ่านมาที่นี่แล้วใช่ไหมใช่จริงๆด้วยครับ ยิงเก็บเรียบร้อยเลยเหลือแต่กล่องครับ โอเคเราก็ถลายไปตามเขา ถ้ากระโดดเลยเดี๋ยวจะเจ็บหนัก อะไรวะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Marked a location.
นี่นะเอาไปกิน เอาไปกิน เอาไปกิน ตายคู่ไปเลยครับ เป็นไงล่ะ แปะยาตัวเองก่อน แสดงว่ามาสองคนเหรอ ใช่ปะ มันมาสองคนครับ เฮ้ยได้กระสุน แต่เดี๋ยวเอาด็อกแท็กให้กูจบแล้วคนหนึ่ง
I got supplies.
มาเก็บเร็ว
Marked an enemy's death crate. Marked an enemy's death crate. I got supplies.
เก็บไปก่อน แมวเหรอ โอเคโอเคแมว thank you
Marked an enemy's death crate.
เฮ้ยมีศพด้วย
Marked an enemy's death crate.
Thank you ครับผม โอ้กระสุนล้นเลยของ full option เลยครับ อ่ะ ตอนนี้ของก็ได้เกือบแสนแล้วครับ ดีนะเนี่ยที่เราเอาลูกระเบิดมา
Excellent work.
ลงล่างเปล่า
Enemies ahead.
ศัตรูอยู่ไหนวะ
Head toward this point.
มีใช่ไหมอยู่ข้างหน้า มา เปลี่ยนปืนรอเลยครับผมนี่เปลี่ยนปืนรอเลย กระสุนแบบพิเศษ
Let's go.
โอเค เปลี่ยนมุมมอง มองรอบๆ ไม่มีอะไร เปลี่ยนเป็น FPP ครับ สลับไประหว่าง First Person กับ Third Person โอเคครับ ช่วงนี้เพื่อนๆไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสตลอดนะครับ ใช้เจลล้างมือ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ เว้นระยะห่างนะครับ Social Distancing ก็จะทำให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด โอ้ย ข้างหลัง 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 ชิบหายแล้ว ตลาดวาย โอ้โห ตลาดวาย ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน มันอยู่ไหนวะ โอเค ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไม่ทันแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ย ทันว่ะ แต่แม่งวิ่งมา เออเฮือตาย สู้ๆ อ่ะ เดี๋ยวดู โอ้ อยู่ตรงนี้ โอ้โห โอเคครับ เริ่มตาใหม่ โอเคครับ เราก็มาอยู่ในตาที่2แล้วนะครับ ใส่ลูกกระสุนก่อน นี่ โอเคครับ ก็ใช้ปืนเหมือนเดิม 2T05 สมยศไลนานะ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะไปไหน ไปครับไป นี่ AW ครับ sniper ของจริง เขาตามไป ไปไหนกันเอ่ย ไปตรงกลาง map เหรอ มาเดี๋ยวคอยดูต้นทางให้ เริ่มมีศัตรูยิงจากด้านนั้นครับ อ๋อ 2T05 กำลังเปิดฉากสู้กับบอท ไป ลุยกันต่อเลย นึกว่าเสียงยิงผู้เล่นคนอื่น ที่ไม่ใช่ทีมเรานะครับ กระสุนลูกระเบิดเหลือเฟือ ถ้าศัตรูหลบอยู่แถวต้นไม้หรือหลังหินแล้วก็เอาลูกระเบิดยิงยัดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวศัตรูก็ตายเอง เสียงปืนเสียงปืน ไปครับเดินตามเดินตาม สลับกันไปใกล้ละ เมืองน้ำครับ ดูซิว่ามีทีมไหนผสมลงมีเสียงปืนครับ อยู่บนบ้านนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ โอเคกำลังส่องหาอยู่ ไปครับไปเราก็นอน มองรอบๆครับ ก็ยังไม่มีใครนะ โอเค ยังไม่มีใคร เฮ้ยมันยิงใครวะ ไม่ได้ยิงเราใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ตรงนู้นอยู่นู้น อยู่นู่นอยู่นู่น นู่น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  นู่นอยู่นู่นนู่น
Marked a location.
อยู่นู่นอยู่นู่นโผล่มาข้าเล็งไว้อยู่นะ เปิดกล่องใช่ไหม
Marked a location.
จงโผล่มาณบัดนาว วิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
Marked a location.
โอ้ไปตรงนู้นแล้ว น่าเสียดายที่เรายิงมันไม่ตายภายในนัดเดียว โอ้ YouTube อย่าเพิ่งมา ไปก้มยองๆไปก่อน อีก2ทีมกระจายอยู่ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง เจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะ เข้าไป ลงไหนวะ มันต้องลงขนาดนี้ ไม่ถึงเหรอ สุดเลยถึงไหม ถึงดิ ไม่ถึงครับไม่ถึง โอ้เจ็บปะดิเจ็บปะดิ
Marked a location.
ไปดีกว่าลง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  ไปครับไป สงครามเมืองน้ำครับ อ้าวบอทนี่ว่ะ ตายซะ เฮ้ยบอสอยู่บอสอยู่บอสอยู่ สวยแล้วไงจัดการเลย จัดการมันจัดการมัน เรียบร้อย มาแล้ว ไปใกล้ครับไปใกล้ เปิดได้อะไร ลุ้นไป ได้ DBS สมบูรณ์แบบเหรอ เอานี้ดีกว่า เก็บมาก่อน ไปไหนต่อ ปืนนี้ลำกล้องมันใหญ่เหลือเกิน ตรงนี้น่าจะเปิดกล่องมาแล้ว คนเปิดแล้วนั่นเองครับ ที่เหลือก็แค่รอว่าจะไปไหน อาจจะไป คฤหาสน์หรือว่าไปกลางเมืองนั่นเอง ตอนนี้ก็ เฮ้ย เปิดกล่องนี้ก่อน โอเคครับ เปิดมาก็เอาของเข้าเก็บให้หมดครับ โอเค ไป เราวิ่งตาม ทุกคนไปรวมตัวกันที่ Battle Line
Stay alert.
มีคนเหรอ เอาบอทไม่ได้เกิดตรงนี้ บอทไปเกิดข้างบนครับสนามบิน รอบๆก็ยังไม่มีใครนะ หรืออาจจะมีว่ะ โอเคมองซ้ายมองขวา ตามไปเป็นหมู่คณะ 2T05 ตอนนี้กลับแล้วครับ ไปวิ่งตามน้องกูจบแล้วไป เห็นขาตัวเองเห็นมือตัวเองอยู่แวบๆนะ หรือว่ากลับเลย ก็ไม่แน่นะ ยังไงก็ต้องลองบุกเข้าไปก่อน
Someone has been here.
มีคนเคยมาที่นี่แล้วจริงๆด้วย กล่องน่าจะเปิดหมดแล้วมั้ง
พ่อกินข้าวก่อนนะ
จริงด้วยครับ แต่ลงล่างไปดูกัน
Fall back to safe zone.
ใครวะ เฮ้ยเจอ มีคนอยู่มีคนอยู่
Marked a location. Marked an enemy's death crate.
ดูซิว่ามีอะไรเก็บ โอ้โห ของเพียบเลย เก็บได้เหรอ เก็บเลยนะ ของม่วงเต็มไปหมดเลย โอเค เต็มแล้ว ไป ไปลุย ไหนไหนใครยิง นี่ไงเจอแล้ว ต้องคุ้มกันก่อน ปักหลุดปักหลุดปักหลุด โอเคมายังมายัง เดี๋ยวพี่ดูให้ดูให้ ไหนวะ ไอตัวนี้ ทำไงดีน้องปักหลุด โอเคเดี๋ยวยืนรอแถวนี้สักพักหนึ่ง เผื่อน้องกลับมาครับ โอเคมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วกลับเลยดีกว่าไป กลับเลย เอ้าหลุดอีกแล้ว ตรงนี้เหมือนจะเห็นคนแต่ก็ไม่ใช่ใช่ไหม มาแล้วมาแล้วหรือยังมาแล้วนะไปแล้ว กลับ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  เฮ้ยล่วงเลือดไม่ลดเกือบแล้ว กลับดีกว่า ไปเร็ววิ่งกลับวิ่งกลับ โอเค ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีก 200 เมตรครับ ไปดูบ้านนี้เผื่อมีกล่องให้เปิดอีก ของที่ได้ก็โอเค ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบพวกแบบทองหรือว่าเครื่องส่งสัญญาณนะ เฮ้ย เปิดนี้ก่อน เปิดนี้ก่อน มา ทำการเปิดกล่องนี้ ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย เยี่ยม โอเค ถ้างั้นเราวาร์ปกลับเลยดีกว่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Excellent work.